มีดนี่คมดี ชึบไป โอ้ อ้าว ของแท้ครับ ของแท้ อะเนี้ยเลย ชึบ ชึบ นี่ แบบนี้ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน หอมเลยอะ ของแท้ โอเค นี่นะ สิต้องเจิญส่วนตีนฉันแน่ๆ นี่ โอ้ สวยอะ มันของแท้ว่ะ นี่ ตัวก็ข้าวเหนียวครับ อันเนี้ย มันของแท้พี่น้อง เนี่ย ราดลงไปครับ จวบ เนื้อที่สวย เนื้องามเลยเนาะ เนื้อที่สวย น่ากิน หมักดีครับ นี่หยดดีลงไป นี่ ให้ดีมันซึมเข้าไปครับ อันนี้มันเป็นดีปรุงนะ มันจะมีรสชาติ ใช่ไหม เขาปรุงมาแล้ว นี่ หมักดี เริ่มแรก เกลือโรย นี่ โรยแบบนี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ จะมาลาบจักหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ ชึบ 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 มีดนี่คมดี ชึบ ชวบ นี่ บับ ใส่ไว้เตรียมลาบ นี่ เรียบร้อย ซูๆ ซาๆ ชึบ ชึบ นี่ แบบนี้เด้อ ใส่เข้าไป แบบนี้ ปกติเขาจะจี่เอาเลยเด้ จี่มันไหม้ไปเลยอะ แล้วให้มันกลายเป็นมีเดียมแร รอให้มันสะเด็ดตัว 5 นาทีนะ มันจะได้ฉ่ำๆ พริกป่นครับ นิดนึง ผงนัว ข้าวคั่วครับ นี่ อำลำหอมๆ หอมแดง จวบ ปลา ใส่ โอ้ บี้บี้แบบนี้นะครับ ให้มันเข้ากัน นี่ได้ดี บี ขมอำลำ โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอเค อุ่นหน่อยเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะสุก ขี้เพี้ย ใส่เข้าไป อู้ ใส่หอม ชึบ ผักชี ชึบ หอมเลยปะ
หอมขึ้นเลย
หอมขึ้นเลย เรียบร้อย ใส่ลงไป อันเนี้ย คัก คักคักครับ ของแท้ครับพี่น้อง ของแท้ หอมเลยอะ ของแท้ โอเค มีเดียมแรฉ่ำๆ นี่ เห็นไหม
สีชมพูอยู่นะ
ว่าเขาปล่อยบ่เซ็ตตัวปานใดนี่ ฉ่ำๆ นิดนึง อ่ะ ไม่เป็นไร อำลำ นี่นะ ชิ้นใหญ่ครับ ชึบ นี่เรียงเลย ของแท้ ฉันมันของแท้ ต้องเจิญส้นตีนฉันแน่ๆ นี่ โอ้ อำลำเลยครับ โอ้ย สวยอะ ชุ่มคอ พี่น้อง โอ้ ของแท้ มันของแท้ว่ะ นี่ ตัวก็ข้าวเหนียวครับ อันเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวแซ่บ มันของแท้พี่น้อง เนี่ย ราดลงไปครับ จวบ แบบนี้นะ โอ้ สุด ข้าวเหนียวครับ ของแท้ อันเนี้ยเลยพี่น้อง แซ่บ มีเดียมแร อันเนี้ย ของแท้ เอามาอีกจะคำเนาะ มีตับมีอย่างพร้อม อื้อหือ สุด ผักตาม คำนี้ แจ๋ว
ไป ชุ่มคอ
ว้าย ชุ่มคอ
แต่กิน
ของแท้อีกแล้ว น้ำลายแตกแล้ว อันเนี้ย อื้อหือ ผักตาม
แซ่บ
ว้า เข้ากันเลย ไป โอ้ อ้าว ของแท้ครับ ของแท้ อันเนี้ยเลย ว้า อื้อหือ เต็มคาราเบล ว้า บัว สุด แก้ว <laughs> มันของแท้ เฮ้ย ของแท้